การสร้างปฏิสัมพันธ์สำหรับชาวครีเอเตอร์ นั้นสำคัญอย่างยิ่งและถือเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโต ในความสำเร็จในระยะยาวเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บนแพลตฟอร์มใดก็ตามนะครับเหตุผลที่ปฏิสัมพันธ์มีความสำคัญนะครับมีดังนี้นะครับเพื่อนๆอัลกอริทึมนะครับให้ความสำคัญนะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเช่น Facebook YouTube Instagram นะครับมักจะให้อัลกอริทึมนะครับ ผลักดันเนื้อหาที่มีปฏิสัมพันธ์ อย่างสูงนะครับ นั่นหมายความว่าหากโพสต์หรือคลิปของคุณนะครับมีการกดไลค์แสดงความคิดเห็นแชร์หรือบันทึกเยอะนะครับอัลกอริทึมนะครับก็จะมองว่าเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจ และมีแนวโน้มที่จะแสดงผลให้ผู้คนนะครับเห็นมากขึ้นนะครับทำให้เข้าถึงผู้ชมใหม่ๆได้ดีอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ สร้างความรู้สึกเป็นชุมชนนะครับการตอบกลับความคิดเห็นการพูดคุยกับผู้ชมนะครับ จะช่วยสร้างความรู้สึกเป็นชุมชนและความผูกพันระหว่าง เรานะครับกับผู้ติดตามนะครับ เมื่อพวกเขา รู้สึกว่าคุณใส่ใจรับฟังพวกเขาก็มีแนวโน้มนะครับที่จะสนับสนุนคุณต่อไปได้นั่นเองนะครับ เพื่อความภักดีของแฟนๆนะครับแฟนๆรู้สึกว่าได้รับการมีส่วนร่วมจากครีเอเตอร์นะครับที่พวกเขาชื่นชอบนะครับ และมีความภักดีมากขึ้นพวกเขาจะกลับมาติดตามผลงานใหม่ๆของคุณอย่างสม่ำเสมอนะครับ อ่าและอาจจะกลายเป็นกระบอกเสียงช่วยโปรโมทเราได้อีกด้วยนั่นเองอ่านะครับ ถัดไปนะครับได้รับข้อมูลเชิงลึกและไอเดียนะครับ การอ่านความคิดเห็นและพูดคุยกับผู้ชมนะครับสามารถใช้อัลกอริทึมนะครับ ที่ลึกซึ้งที่มีคำเกี่ยวกับ สิ่งที่พวกเขาชอบหรือไม่ชอบนะครับสนใจอะไรหรือมีข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับข้อมูลเหล่านี้นะครับสามารถนำไปปรับปรุงเนื้อหาในอนาคตนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับไอเดียใหม่ๆได้นะครับ ต่อถัดไปนะครับสร้างโอกาสในการเติบโตนะครับชุมชนที่แข็งแกร่ง และมีปฏิสัมพันธ์สูงสามารถเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับคุณนะครับเช่น การทำงานร่วมกับแบรนด์นะครับการได้รับคำเชิญ ไปงานต่างๆนะครับหรือแม้แต่การสร้างรายได้เพิ่มเติมผ่านช่องทางต่างๆหลายๆช่องทางได้นะครับ สร้างความน่าเชื่อถือนะครับและ ความเป็นมนุษย์การมีสัมพันธ์ แสดงให้เห็นว่า คุณไม่ใช่แค่บัญชีที่สร้างเนื้อหาออกมานะครับแต่เป็นบุคคล ที่มีตัวตนนะครับใส่ใจ และพร้อมที่จะสื่อสารกับผู้ติดตามทำให้ดูน่าเชื่อถือและเข้าใจได้ง่ายขึ้น นะครับ ช่วยให้เนื้อหาของคุณโดดเด่นในโลกที่มีเนื้อหามากมายการสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับจะช่วยให้เนื้อหาของคุณโดดเด่นขึ้นมาในสายตาของผู้